สวัสดีครับ พี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมหนุ่มโพไซนะครับ ได้มีโอกาสไปเป็นพิธีกรนะครับ งานสีดำนะครับ เป็นการไว้อาลัยกับผู้วายชนม์ และก็ได้รับเชิญจากเจ้าภาพไปนะครับ หลายพื้นที่ในการทำหน้าที่เป็นพิธีกรทำความดี 4 โมงแลงโดยจิตอาสานะครับ แต่ละพื้นที่ก็มีอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือว่ากำหนดการหน้างานกับที่เฮาวางไว้จะบ่คือกันครับ <coughs> จะบ่คือกัน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นแฮงครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการใช้สติ สมาธิ ถ้าเฮาลน เฮาเฮ็ดหยังบ่ถูกแน่นอนนะครับ ในสภาวะที่เหตุการณ์ที่คับขัน มีการดำเนินกิจกรรมหน้าเมรุนะครับ แบบลำส่งดวงวิญญาณหน้าเมรุนะครับ ของศิลปินแห่งชาติ ปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับ คุณพ่อมามื้อนั้นนะครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดครับ พาพี่น้องไปเยี่ยมไปชมเบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้ ไป เชิญครับ
โอ้ย บุญเอ้ย บุญ บุญของคุณพ่อไพศรีแสนคุณ พ่อหาเหมือนตะเพียงนี้ดวงสีนี้มาหอดฟาง เหลือบัดนี้ดวงเอ้ยดวง ดวงวิญญาณลอยจากร่างไปสู่วังสัง โอ้ สู่สวรรค์แสนลำพัง โอ้ย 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 มาบัดนี้นมัสการกราบก้มพระครูท่านทั้งหลวงตา พระเถรานุเถระพระพระเทศเณรน้อย กับเสตาพระเขาค่อยผู้ทรงศีลจดจ่อ กราบขมาเด้อแม่พ่อเหมิดสุคนสู่นาผู้มาร่วมส่งสการ กำหนดการบริทานบำเพ็ญเอกการกุศล ฌาปนกิจศพคุณพ่อไพศรีแสนคูณ พ่อจากไกลลาแล้ว บาดนี้โพธิ์ไสแก้วไปหนาลูกสนหง พ่อคือพ่อของลูกแก้ว พ่อไปแล้วเป็นอวยล้าง บัดนี้หลับแปรปาสิ่งบุญพ่อบ่มีเห็น พ่อผู้เป็นโพธิ์ทอง โอ้ย พ่อผู้เป็นโพธิ์ไสสิพร้อมเด็กหวงกัง เขาเป็นคนเนายังเพียงละข้างเลี้ยงลูกอ่อน ลูก 12 13 คนกะสร้างขอน ลาวกะเลี้ยงใหญ่สุคน แม่นสิทุกข์ยากล้นเขินขาดแนวกิน เดินที่เวียนที่ว่ากะใส่แรงไอ้เศร้า หาบางปีกะอึดเงินนอพ่อไพศรีเอ๋ย หาบางวันกะอึดข้าว เอพ่อไพศรีเฮาลาวกะเลี้ยงลูกใหญ่ เต็มหัวโพหอมใส เต็มหัวโพหอมพาว ได้เป็นเฒ่ากะพองนาง ลูกหลายคน บัดนี้พ่อสร้างได้เลี้ยงต่อจนสำเร็จ ได้มีการงานเฮ็ดลูกสู่คนกะสมดาม ประดุจบังว่าน้ำใสงามเย็นนั้นปากแก้ม พ่อไพศรีเอ๋ย แสนเจ้าใจแน่แอนแสนหูคู่สุแนว การเวลาได้ผ่านแล้วลูกก็ยังทันกัน กบผู้ทองพ่อใส พ่อใหญ่ไพศรีเฮาละน้อยจอง ถึงบัดชิมมาไว้เขาอายุลาวได้ 86 ปีนั้น กลัวกลัวได้เจ็ดรอบแล้วตัว ปี 67 ระหว่างนี้ไว้ไว้นี้วางบ่นาน นับว่าเป็นพ่อเมือง นับว่าเป็นพ่อบ้าน ได้เป็นปู่ของหลานๆ หรือเป็นยายตามกาล หรือเป็นตาตามกาล หมู่ลูกหลานเหลนน้อย ถึงปัจจุบันไว้คอยกะหดหายไกลแจม โรคสลาก็มีแน่ โรคมาลงมาเสงมามีมาแม่กะพองอันมาลูกเต้าอีพ่อเฮา พ่อไพศรีไปจากพี่น้องบางวันที่ 20 มกราคมนี้ละเจ้า พ่อเป็นอย่างบ่มีกลับ พ่อไพศรีหลับไปเลยตื่นขึ้นมาบ่มีได้ พ่อไพศรีหลับไปแล้ว ไปบ่กลับหลับบ่ตื่น ฟื้นบ่มีหนีบ่พ้น คนเฮาเอิ้นดอกว่าตาย พ่อไพศรีเอ๋ย ไปจากน้องจากอ้าย พ่อไปอย่างนอนสงบ 86 ปีครบพ่อจากไหลหลังแล้ว เหลือแต่ภูมิดีไว้ให้เฮาเห็นกับผู้ทาย ไปจากน้องจากอ้าย ไปจากลูกจากเต้าให้เขาให้จมน้ำ ไปจากพี่น้องซ้ำสูงลูกหลานแลน จากพระสงฆ์องค์เณร จากมวลชาวบ้าน ไผกะหาลิทานเบิดสุคนเพียงอ้อยห้อย ลูกหลานให้เด้อยังย้อยอะไรกันกองน้ำตา บัดนี้ละแม่ป้าเห็นตะเลือนรูปร่าง พ่อไพศรีห่างนั้นไกลหนี ดวงเสวีพ่อเฮาเหินสิห่างไกลลอยกูอ่อน ไปสู่สูงสวรรค์ฟ้าเวหาเหินห่าง พ่อไพศรีเอ้ย เจ้าหมดบุญก่อสร้าง เท่าเพียงนี้เจ้าอวยหลัง สาธุเด้อ โอ้ย สาธุ สาธุ ให้วิญญาณพ่อไพศรี ให้ได้ขึ้นชั้นฟ้าไปอยู่บ้านแดนสงบ สัมปรายภพบอนดาวดินสัน ไปสวรรค์เสด็จเจ้าพ่อไพศรีของเฮา บอนพ่อนั้นหมายใส่ นกยามากายาได้มาห้องมันสัวแซง ไปสู่บางละลุกแล้วเจ้าอย่าห่วงทางหลัง ลูกหลานแหลนเจ้ายังทั้งหมดสิเบิ่งกันบ่เพมาอัง บุญเจ้าเคยสมสร้างยังเอาให้แน่ ให้ไปห้องอาบแท้บุญเจ้าก่อนกระทำ ดวงวิญญาณคุณพ่อไพศรี คันไปตกอยู่กามบ่อนตกทุกข์ให้พ้นทุกข์เด้อพ่อเด้อ ตกบ่อนสุขให้มีสุขสิตื่มเติมเสริมซ้อน คันแม่นตกของฮ้อนให้ลมเย็นอยู่สวยสวย ตกบ่อนรวยเด้อชาติหน้าเด้อเจ้าพ่อไพเฮา คันแม่นชาติหน้าเจ้าอันเพิ่นว่ามีจริง ลูกผู้หญิงทั้งชาย ผู้สุคนเด้อสิไปพ้อ ชาติสิมาภายหน้าจะกลับมาเป็นพ่อเขาใหม่ ของลูกเต้าเต้าของเจ้าดังเคย ชาติสิมาค่อยเอ่ยอย่าลำบากคือหลัง เป็นคนมีคนดังสิบังกองเงินล้าน ดวงวิญญาณของเจ้าจึงลอยมือนั้นแปงแวง พ่อไพศรีเอ๋ย หาบห่อเงิน คอนห่อแบง ขบุญสร้างเจ้าตาเมือง ในมื้อนี้มีหมู่ซุมหมู่เสือได้มาส่งสการหลาย ราชการทั้งหลายดอกของคนสร้างบ้าน คณะครูก็หลายท่าน ขันกำนันพร้อมผู้ใหญ่ประชุมเพลิงส่งให้ เพียงพร้อมดอกหมู่ฝูง มีทั้งลุงและป้าส่งลูกหลานแหลน มีพระสงฆ์องค์แน่นส่งพรเมือฟ้า มาติกาถึงเจ้าบังสกุลอรุณคา กุศลาเด้อสวดให้ถึงเจ้าก็ให้เฮา สาธุเด้อให้วิญญาณพ่อเจ้าขึ้นไปสู่สุคติ สัมปรายภพดังมโนปองไว้ ไปเที่ยวทางคนละเส้นดวงตะเวนคนละหน่วยนาม ให้วิญญาณพ่อไพศรีเฮาอวย ขึ้นเมืองสันฟ้าสวรรค์พุนพวงวิมาน ในโอกาสครั้งนี้ละท่าน ขอขอบคุณท่านนายก เสียงศรีทน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าควร ฝ่ายประธานในวันนี้ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ทุกๆ ท่านทุกๆ ท่าน ได้มาส่งสการเอพ่อไพเฮามื้อนี้ ให้บุญคำดกส่งสู้ สาธุเด้อ ขอให้พวกพี่น้องมีตั้งแต่ความสุข หายจากโรคาทุกโรคภัยอย่ามาต้อง โรคสมองลำไส้มืออย่ามีเด้อ พระคุณท่าน โรคความดันและเบาหวาน ทั้งโรคแปดโรคเก้า ทรงเจ้าอย่าได้มี โรคโควิด-19 นี้ให้หายห่างจากนี้ อย่าได้มีมาติดสิหมู่เฮาชาวบ้าน อายุนานให้เกินร้อยเมื่อสุขอนเคียงอ้อยหอยแนม สาธุ สาธุ ทุกๆ คน มาส่งสการพ่อใหญ่ไพศรี ในมื้อนี้ให้อายุยืนผู้ละร้อยละร้อย พุ้นเด้อเจ้า จังค่อยไป ใส่เมียงเมียง เหลืองคือทอง ใส่ห้องห้องเอ้ย ไปน้อง โอ้ย โอ้ย พ่อไพศรีเอ้ย ตกโลด บ่ผิดกฎหมายดอก คุณพ่อไพศรีแสนคูณเอ้ย ให้วิญญาณพ่อนั่นให้ไปสู่สุคติเด้อพ่อเด้อ สมรยภพดังมโนปองไว้ ไปเที่ยวทางคนละเส้น ดวงตะเว็นคนละหน่วย ความเจ็บเป็นเอ็นป่วย บาดถึงคราวฮอดมื้อ เอาไว้ก็บ่ฟังเด้อพ่อเด้อ มื้อนี้ผู้ข้าปอฉลาดน้อยส่งเสริม ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าศิลปินแห่งชาตินี่ล่ะ ได้มาลำส่งดวงวิญญาณ เป็นหยังคือได้มา ตระกูลแสนคูณกับสกุลส่งเสริมมันคือไกลกันแท้ ผมก็มีลูกชายนี่ล่ะ บักสมบูรณ์นี่ล่ะ มันไปเล่นดนตรีให้ จ่มอยู่มันว่าพ่อมันป่วย จักสิฮอดมื้อใดดอกพ่อเอ้ย ว่าซั่น ผมก็ฟังอยู่ มันเป็นหยังล่ะ อันนั้นล่ะ เป็นมาลงมาเสงมาเมียมาเมียนี่ล่ะ ก็ว่ามาจอมาจูนี่ล่ะ มันก็เว้าอยู่ดอก มื้อสุดท้ายไวๆ นี่ผมไปเล่นดนตรีให้คณะโขงขี้มูล ผมก็ไป ผมก็ได้ยินข่าว บ่ได้ยินข่าวว่าพ่อเสีย ผมว่า มันบ่บอกกู กูสิไปวะ บอกกับภรรยาว่า เฮาต้องไปเด้ งานนี้เป็นงานสำคัญ คนบ่